นี่ก็เป็น ผาสุดแผ่นดิน อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จุด ชมวิวผาสุดแผ่นดิน 50 เมตร ทุ่งดอกกระเจียว 350 เมตร นี่ก็เป็น แดนที่ พวกเรา ได้มาดูในจังหวัดชัยภูมิ ผาสุดแผ่นดิน ดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือไทยแลนด์ อันนี้ก็คือต้นดอกกระเจียว แต่ยังช่วงนี้ยังไม่มีดอก มีดอกแต่ว่ามันแก่ไปแล้ว ดอกกระเจียว มันก็ เหี่ยวไปแล้วแหละแก่ไปแล้ว ดอกกระเจียว แม่นครับ ครับ พาพวกเรามาดูกัน ผาสุดแผ่นดินนะครับ นี่ก็เป็นทุ่ง ดอกกระเจียวนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็คงจะ เพิ่ง จะหมดไป เหลือแต่ต้นและใบ ส่วนดอกก็แห้งเหี่ยวไปหมดแล้วนะครับ ครับ ฮะ ครับ จุดชมวิว สุดแผ่นดิน ณ จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขาพังเหย 846 เมตร จากน้ำทะเลเกิดจากการดันตัวของแผ่นดิน ภาคกลางฉานไทย ซุกเข้าใต้แผ่นดินภาคอีสานอินโดไชน่าทำให้เกิด ขอบยกสูงขึ้น แบ่งระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานจึงเรียกบริเวณนี้ว่า สุดแผ่นดินอีสานกลาง นะครับ นี่ก็พามาให้พวกเราได้ดูกัน อากาศเย็นนะครับ นะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ จะพาไปดูทางนี้ก่อน นะครับเพราะว่า โยม กำลังถ่ายรูปอยู่ อันนี้เป็นเหมือน พลานหินนะครับ พลานหินงาม นะครับเป็น แถวๆไปเรื่อยๆ เอาละครับจะพาเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้พวกเราได้เห็น จุดสูงนะครับ วิวที่สวย นะครับ นี่ครับ โอ้โหนะครับ สวยมากนะครับ งามนะครับอากาศเย็นมาก ในภาค กลางอีสานเหนือนะครับจุดสูงสุดตรงนี้ ติดต่อกัน3ภาค ภาคอีสาน ภาคกลางและก็ภาคเหนือนะครับ ไปทางโน้นก็จะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็ หมอกลอยลงมาต่ำแล้วนะครับ อากาศก็ถือว่าเย็น เย็น สบาย เป็นพื้นที่รอบๆนะครับที่ จะให้ทุกท่านได้ดู นะครับ รอบๆ นะครับ ดูจุดนี้ก็สูง พอดูนะครับอันนี้ก็เป็นเหวเลยนะครับเหลือนิดเดียวนะครับ จุดนี้ก็ เป็นสถานที่ สำคัญของ จังหวัด ชัยภูมินะครับ จะมองเห็นนะฮะทางโน้นนะฮะ โอ้โหสวยมากนะครับ
ติดต้นไม้นี่
ตรงนี้มันติดต้นไม้นะครับ ครับ พา มาข้างบนนี้นะครับ อากาศเย็นมากนะครับ เย็น แล้วก็ เป็น บางสิ่งที่น่าค้นหานะครับ ท่านใดที่มาก็ทำตาม อุทยานก็บอกด้วยนะครับห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเอาเหล้ามาดื่ม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงมานะครับ ห้าม กางเต็นท์ นะครับ จะพาลงไปดูนะครับ จะดูได้ขนาดไหน โอ้โห ชันมาก นะครับ ชันมาก ครับ ผากอรักนะครับ นี่เป็น จุดพัก ของนักท่องเที่ยวนะครับที่มา ชมนะครับ จุดพัก ของนักท่องเที่ยวนะครับที่มาชมก็จะได้พักผ่อนหย่อนใจอยู่ตรงนี้ เป็นห้องสุขา บ้างห้อง เป็นสถานที่ ให้เราได้ชมบ้างนะครับ ก็จะนี้แหละครับ อันนี้คือ ผาหินตั้งนะครับ เป็นธรรมชาติที่ พวกเราหาดูได้ยากนะครับในเขต ภาคอีสานนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำสวยมากนะครับ ห้องน้ำที่สวยมากนะครับ จุดชมวิวนะครับ สวยมากๆนะครับ นะครับ ต้นมะขามป้อม ต้นดอกไม้ นะครับ จะพาขึ้นมาชมห้องน้ำนะครับ และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นะครับนี่ นะครับสวยมากๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยมากๆ ครับ นี่ครับสถานที่ นะครับ ผา สุดแผ่นดินนะครับ
วันอะไร คาน
ครับวันอังคารที่ 27 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2563
นี่ก็มาช่วง
นะครับ อากาศ เย็นมากๆนะครับ
ใกล้จะเที่ยง
เมฆหมอกนะครับ เป็นพลานหินนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามแล้วก็ รับชม มาตลอด ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ